ใครที่กำลังมองหานาฬิกานะคะสักเรือนหนึ่งนะคะ ราคาเบาๆไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วใครเป็นสาย healthy ออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆ เรามาดูในส่วนของตัวดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอนะคะก็มีความยาวขึ้นถ้าเราเปรียบเทียบกับสมาร์ทวอทช์หลายๆตัว ซึ่งตัวหน้าจอของเขานะคะก็ขนาด หนึ่งจุดหกสี่ นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะคะ แน่นอนว่าพอเป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ยสีสันของตัวหน้าจอเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็ความละเอียดของตัวหน้าจอนะคะเป็นแบบ เอช ดี ขอบข้างนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นจอโค้งนะคะแบบนี้ ในรุ่นนี้นะคะมาเป็นตัวปุ่มกดเนี่ยปุ่มเดียวนะคะเป็นการปุ่มเข้าเมนูต่างๆนะคะ ในการที่เราจะเลือกกดเข้าเมนูฟีเจอร์ต่างๆ ส่วนด้านหลังนะคะก็มีเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ตัวชาร์จสำหรับใครที่ต้องการถอดสายนะคะ ก็คือแค่กดต้องกดเขาลงไปนะคะ อ่ะ ชมพูแรงไม่พอนะทุกคน มันก็ต้องกดตรงนี้นะคะ เพื่อเอาออกมาโอเค เรามาดูในส่วนของตัวฟีเจอร์อื่นๆกันบ้างนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถปรับได้ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเชื่อมต่อก่อนละกันนะคะ เพราะว่าในส่วนของ Huawei Watch Fit รุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เพียงแค่เราโหลดนะคะ ตัวแอปพลิเคชัน Huawei Health นะคะมา แล้วเราก็เลือกนะคะนี่เลย Huawei Health นะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อเปิดบลูทูธกันเนี่ย ก็บอกเลยว่าสามารถทำได้อย่างง่ายดายมากๆนะคะ เราก็เข้าไปที่อุปกรณ์นะคะทำการเพิ่มแค่นี้ค่ะ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปในส่วนของตัวฟีเจอร์ในสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหน้าจอการใช้งานกันบ้างนะคะ หน้าแรกนะคะขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ หรือใครต้องการที่จะเปลี่ยนหน้าจอ วิธีแรกง่ายๆ ไม่อยากทำในมือถืออยากเปลี่ยนในหน้าจอนะคะ เราแค่กดในส่วนตัวหน้าจอค้างเอาไว้แบบนี้ และเราเลือกได้เลยค่ะทุกคน ถ้าเรานะคะอยากได้ลูกเล่นในการเลือกภาพหน้าจอมากกว่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวคัสตอมหน้าจอได้นะคะ ที่อุปกรณ์ของเราเข้ามาที่หน้าปัดของนาฬิกานะคะ จะเห็นได้ว่านะคะเขาจะมีในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยให้เราเลือกเยอะมากๆ แล้วเป็นลายแบบน่ารักน่ารัก ใครชอบแบบลายแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตั้งได้แล้วมันก็จะมาขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยตั้งค่าทั้งในตัว Huawei Watch Fit ได้แล้วก็จากตัวแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับมือถือก็ได้เช่นเดียวกัน หรือใครไม่ชอบอยากได้เป็นรูปตัวเองเป็น display สวยๆนะจ๊ะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันจ้ะ เข้ามาที่หน้าปัดนะคะ เลือกนะคะ เข้ามาที่ของฉันนะคะ แล้วก็เข้ามาที่แกลเลอรี่ สามารถที่จะ add เพิ่มรูปตัวเองไปได้เลย อ่ะ เราก็เข้าไปที่รูปแบบแกลเลอรี่นะคะ คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมทุกคน จะขึ้นนะคะ รูป display ของเราเนี่ยมาให้ ซึ่งสามารถใช้รูปนะคะ ได้สูงสุดถึง ห้า รูปค่ะ อ่ะ เรามาดูในส่วนตัวอื่นๆบ้างนะคะ ถ้าเราเลื่อนปัดลงมา ก็จะเป็นการเข้าในส่วนของตัวการตั้งค่าต่างๆนะคะ หรือเราต้องการที่จะเปิดเป็นโหมดห้ามรบกวน หรือจะตั้งนะคะเป็น sleep หลังจากนี้ ห้า นาทีนะคะ เครื่องก็จะ drop ไป อันนี้คือชมพูชอบมากเลย ใครที่เป็นสายขี้หลงขี้ลืมจำไม่ได้ว่ามือถืออยู่ที่ไหน เมื่อเราใส่ตัว Huawei Watch Fit รุ่นนี้นะคะ บอกเลยเขาจะตามหามือถือให้เรานะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยจะดังพอสมควรใครอยู่ใกล้เนี่ยมีตกใจแน่นอน เดี๋ยวชมพูทำให้ดู
I'm here. I'm here.
แล้วก็สามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ชมพูก็ต้องบอกตรงๆเลยนะทุกคน ถ้าใครที่เป็นคนตื่นยากมากๆ เป็นคนที่แบบ คือมันต้องเสียงดังๆอ่ะ เราใช้ตัวสมาร์ทโฟนในการตั้งนาฬิกาปลุกอ่ะ เดี๋ยวชมพูจะลองตั้งให้ดูเนาะ ซึ่งตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย สี่โมงยี่สิบสี่นะคะ สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่ เดี๋ยวชมพูลองตั้งนะคะ เป็น สิบหกนาฬิกายี่สิบห้า แล้วกันเนาะ โอเค สิบหกนาฬิกาทันไหมเอ่ย อ่ะ ยี่สิบหก แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะดังยังไงนะ เราตั้งนาฬิกาปลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะปลุกเรา ทุกคนสั่นแล้ว ได้ยินเสียงไหมคะ มันจะอึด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 มันจะมีความสั่นทุกคน นี่นะคะก็คือ feeling ของนาฬิกาปลุก อันนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่เป็นคนตื่นง่าย มีอะไรมาสะกิดก็คือตื่นแล้ว แต่ใครตื่นยากนะคะ ก็แนะนำว่าให้ตั้งนาฬิกาปลุกในสมาร์ทโฟนเหมือนเดิม <laughs> เราไปดูในส่วนตัวตัวอื่นๆกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเช็ดหน้าปัดนิดนึง โอเค เมื่อกี้เลื่อนลงมีเข้าไปดูตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราลองเลื่อนขึ้นบ้าง สำหรับการเลื่อนขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ก็จะมีมาให้ทั้งในเรื่องของตัว Messenger นะคะ ไลน์ ซึ่งเราก็สามารถไปตั้งค่าได้ในตัวแอปพลิเคชัน อ่ะ เดี๋ยวชมพูเข้าให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าการตั้งค่าเนี่ยตั้งยังไง เข้ามาที่อื่นๆนะคะ แล้วก็เปิดการใช้งาน เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าให้เป็น ไลน์ Messenger Twitter Facebook อะไรก็ว่าไป ไปดูในส่วนของการกดปุ่มก็จะมีโหมดต่างๆให้เรานะคะ นี่เลย การออกกำลังกายนะคะ เข้าไปดูซิเป็นยังไง มีการหลักสูตรออกกำลังกายแบบ สิบสอง หลักสูตรพื้นฐานนะคะอ่ะเข้าไปดูมีอะไร มีการฟื้นพลัง ใช้เวลา สาม นาทีนะคะ มีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนคอและไหล่ ออกกำลังกายในที่ทำงาน ใครที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยก็มีความเสี่ยงเป็นออฟฟิศซินโดรมนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการยืดเส้นยืดสายกันนิดนึงอ่าเนี่ยทุกคนเขาจะมีตัวแอนิเมชันนะคะ ในเรื่องของท่าทางในการออกกำลังกายเหมือนเสมือนกับมีโค้ชให้เรานะคะ อยู่ที่ข้อมือนั่นเอง นี่เขาก็ให้เราวิ่งกระโดดตบเขาจะนับด้วยนะว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่ ง่ายๆก็คือเป็นการยืดเส้นจากที่เราทำงานมาทั้งวันนะคะ มีการเผาผลาญไขมันอย่างรวดเร็ว ยืดเหยียดทั่วร่างกายนะคะทำให้หัวใจและก็ปอดแข็งแรง มีการบริหารกล้ามเนื้อ มี firm ส่วนท้องด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าในเรื่องของฟีเจอร์การออกกำลังกายเนี่ยมีมาให้เยอะแบบมากๆ นี่ขนาดแค่พื้นฐาน สิบสอง หลักสูตรเท่านั้นนะ ก็มีในส่วนของการบันทึกการออกกำลังกายด้วยนะ ใครที่ต้องการมีพอร์ตเป็นของตัวเองว่าวันนี้เดือนนี้ฉันออกกำลังกายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนให้ มีอะไรอีก มีสถานะการออกกำลังกายนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจ อันนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเป็นแบบ real time นะทุกคน เพราะว่าอันนี้เขาจะวัดอัตโนมัติตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยก็จะอัปเดตตลอด แล้วก็มีในส่วนของตัว เอส พี โอ ทู นะคะ คือการวัดออกซิเจนในเรื่องของเรานะคะว่าอยู่ในระดับไหน ความเครียดนะคะ การฝึกการหายใจ สามารถเปิดเพลงได้ แต่ว่าก็ทำได้แค่เปิดแล้วก็ปิดเปลี่ยนเพลงนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบฟัง ต้องทำการเชื่อมต่อนะคะ ในตัวสมาร์ทโฟนของเรา การแจ้งเตือนนะคะ ก็ดูไปแล้วเมื่อกี้ สภาพอากาศตอนนี้เป็นไง ตัวจับเวลา การตั้งเวลา มีนาฬิกาปลุก มีไฟฉายด้วย นี่โหมดการโทรหาโทรศัพท์อย่างที่ชมพูบอกไป แล้วก็เป็นการ setting การตั้งค่าในส่วนของตัวระบบต่างๆ เมื่อกี้เราเลื่อนเลื่อนลงเลื่อนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ดูจากการกดปุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราปัดมา เราก็สามารถที่จะเข้าไปเซตได้นะคะ ว่าเราอยากเพิ่มเติมอะไรบ้าง อันนี้ก็คือการเต้นหัวใจถัดออกไปนะคะ ก็เป็นในเรื่องของตัวโหมดความเครียดนะคะ แล้วก็จับตรวจวัดในเรื่องของการหลับนอนนั่นเองนะคะ โดยรวมนะคะมีประมาณนี้ ตัวกล่องนะคะก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้มินิมอลมากๆนะ กับตัว Huawei Watch Fit รุ่นนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าใครสายออกกำลังกายเนี่ยต้องรอดูฟีเจอร์เด็ดๆในนี้หน้าตากล่องแบบนี้นะคะ สีที่เราได้มาเนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้ ไปดูซิมีอะไรอีกนะคะ ก็เป็นตัวบาร์โค้ดต่างๆอ่ะด้านหลังเขาบอกอะไรมาบ้างนะคะ ก็บอกรายละเอียด detail ต่างๆ มาให้เนาะว่าตัวหน้าจอขนาดเท่าไหร่ ซึ่งในรอบนี้ก็เป็นหน้าจอ AMOLED นะคะต้องบอกว่าข้อดีของตัวหน้าจอ AMOLED เนี่ยคือสีสันเขาจะสวยงาม มีบันทึกในเรื่องของสุขภาพต่างๆ กันน้ำนะคะ ใส่ว่ายน้ำได้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปทำการเปิดกล่องกันเลยค่ะแค่ นี่เลยค่ะ Huawei Watch Fit นะคะ ตัวกล่องนะคะ แน่นอนว่าเขาจะมีนาฬิกามาให้นะคะ มีเป็นกล่อง มีเป็นตัวกล่องคู่มือนะคะ โอเค มีภาษาไทยก็ใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ เฉพาะเจาะจงก็เข้ามาอ่านในคู่มือได้ อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะคะ อ๋อ หัวเขาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นเต้ารับแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวเนี่ยเป็นแบบ Type A ขึ้นมา สายชาร์จนะคะที่เขาให้มาเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวเต้ารับสำหรับการชาร์จแบตนะ ซึ่งใน Huawei Watch Fit รุ่นนี้นะคะ ก็มีตัวชาร์จเร็วมาให้ด้วย เขาบอกว่าชาร์จ ห้า นาทีเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆไปเลย หนึ่ง วัน แล้วก็ชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาทีได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แบบนี้นะคะ การชาร์จก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวชาร์จเร็วด้วย ซึ่งแบตก็อึดมากๆนะคะ ที่เขาเคลมมาเนี่ยสามารถใช้ยาวนานนะคะ ได้ถึง สิบ วันเลยทีเดียว โดยรวมกับ Huawei Watch Fit นะคะ ตอบโจทย์มากใครเป็นสาย healthy ในรุ่นนี้นะคะ สวมใส่ง่ายตัวเบาเป็นหน้าจอ AMOLED ดีงามมากๆค่ะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เชื่อมต่อกับ iOS ก็ได้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตัว Huawei Watch Fit รุ่นนี้ใครต้องการนะคะ รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวชมพูนะคะ จะแปะลิงก์ให้ อยากให้เราเพิ่มเติมหรือแก้ไขอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย